Beautiful.
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ โอเค อ่า วันนี้ผมจะมารีวิว mod แปลงร่างครับ ก็เป็น mod แปลงร่างที่ออกจะแปลกๆประหลาดหน่อยครับ อ่า ดูกันนะครับ โอเค ก็นี่ครับ นี่พอเข้าเกมมา มันจะขึ้นนี้ครับ ลง mod อะไรเรียบร้อย จะขึ้นแบบนี้ครับ If you did not read the info in the forum where this was อะไร what ใช่ป่าวะ submit please go and read it all อะไรวะน่ามันบอกว่าถ้าคุณไม่ได้อ่านอีกข้อมูลในฟอรัมอะไรต่อไม่รู้ครับ อ่า แล้วก็มันบอกว่าให้พิมพ์ทับ help ครับ นี่ H E L P นี่ครับ พิมพ์ทับ help โอเค นี่ครับ มันก็จะบอกว่าอะไร sword sword เนี่ยครับ มันเนี่ยให้พิมพ์ทับ knight นะครับ ถ้าจะเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เออ เป็นทหารทหารอะไรมั้ง อ่า K N I G H T knight มีด เฮ้ย knight นี้มันไม่ใช่แปลว่ามีดดิมันแปลว่าอะไรวะ ไม่รู้ครับ โอเค นี่ก็จะมีชุดเท่ๆ แปลกๆ มาแบบนี้ครับ นี่ นี่ก็น่าจะเป็น คืออะไรวะเนี่ย นักรบหรือเปล่าวะ เหมือนซามูไรในญี่ปุ่นเลย นี่ครับ เวลาตีพวกสัตว์นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ปัง โอ้ ตัวแตกครับ โอ้โห แหลกสลาย นี่ครับ แต่ตีพื้นไม่เป็นไร ต้องตีพวกสัตว์เท่านั้นนะครับ นี่ โอ้ชุดหนักครับ นี่ แน่นเกาะครับ แน่นโล่ แน่นเกาะ โอ้อึบอึบอืมวิ่ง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 บึ้ม โอ้โห สุดครับ โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองชุดต่อไปครับ อ่า คิดต่อไป ก็นี้ออกจะโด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 ดูในนี้ดีกว่า โอ้โห มันคืออะไรวะ texture pack มันพังเปล่าวะหรือเป็นแบบนี้อยู่แล้ว อืม ไม่น่าจะใช่นะ โอโอเค ถ้าจะเปลี่ยนชุดนะครับ มันบอกว่าให้ออกจากเกม อ่า เราก็ต้องออกตามครับ มันเปลี่ยนชุดแบบทับมันนั้นต่อไปเลยไม่ได้ครับ มันเป็นอะไรไม่รู้ เขาไม่ได้ทำมามั้ง ก็ต้องออกจากเกมใหม่ครับ อ่า ออกเข้าใหม่ถึงจะเปลี่ยนชุดได้ โอเค ก็เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนนี้ก่อน ให้เป็นตอนกลางวัน แล้วก็อ่ากลับมา survival ได้ไหมวะ จะเช้าไหม จะเช้าไหม โอเค เช้าแล้ว โอเคนี่ครับ มาชุดต่อไป ทับ help ทับ help night ไปแล้วก็อ่า help สองครับ H E L P สอง สองครับ อ่า help สองก็คือนินจา อ่า จะมีความเร็วแล้วก็อะไรไม่รู้ครับ เอกอ่าน เอ้ย เออ เอกอ่านก็ได้อะผมชอบเรียกตัวเองว่าเอกทุกรอบเลย <laughs> ไม่ชอบเรียกว่าผม โอเค นินจา นินจา มันจะบอกว่ามีความเร็วครับ โอเค นี่ นินจา โอ้โห แม่อย่างเท่ครับ เอ้ย แหลก อืม แหลกมาก แหลกมากครับ ตี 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 อุ้ย ตกน้ำ ชิบ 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 ขึ้นไงวะหน้า เฮ้ย กลัวผี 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 ขึ้นไง อืม โอ้ย เอ้ย ขึ้นไม่ได้ เออ ขุด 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 โอ้โห หายใจไม่ออก อืม มา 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 เฮ้อ อะไรวะ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง โอ้ มาลงน้ำได้ไงวะน้าว เสีย เสียหมดเลย โอเค อ่ะ อ่ะ เราจะลองไปตีไก่ครับ อ่า ไปกินในน้ำ ไม่ใช่แล้ว เอ้า เป็นไรวะ รู้สึกว่าเหมือนเวลาตีมันจะวาร์ปไปหาป่ะ ฮะ น่ะ อ๋อ อาจจะคล้ายๆนินจาที่มันแบบ แบบในการ์ตูนอะไรแบบนี้ป่ะครับ อ่า แบบ แบบมีวิ่งไปหาฟุบฟุบฟุบอะไรแบบเนี้ย เออ เฮ้ย เป็นไปได้เว้ย โอ้โห เขาช่างทำแบบ อืม เหมือนจริงครับ ไอ้เนี่ย แบบเนี้ย โอ้โห ถึงว่าตกน้ำได้ไง แหม เครื่องนี้ก็ค้างจังเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองชุดต่อไปครับ นี่ดู ดู ดูก่อน ดูก่อน นี่ ถือสองดาบด้วย หยอ ยิงปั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 ง ไม่ใช่แล้ว โอ้โห แป๊บหนึ่งนะ มี มีผ้าคลุมด้วยป่ะ เคฟ เคฟ ผ้าคลุมครับ โอเค ออกเข้าใหม่ <coughs> โอเค รอแป๊บหนึ่งครับ อืม คำตอบที่ในหัวใจฉันค้นเจอ โอ้ย ร้องอะไรวะ โอเค ต่อครับมา นี่ก็มาชุดต่อไปก็คือทับเฮลสองเลยเนาะ เฮลสอง คือ แม็ก แม็ก อ่านว่าอะไรวะ แม็กเปล่าวะ มาร์ค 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 เมเก้ มาเก้ <laughs> ไปทั่วแล้ว โอเค ลองดูครับ คืออะไรวะ มีเอฟเฟกต์นี้ด้วยครับ Regeneration ห้า ใช่ห้าเปล่าวะ อ่า แล้วก็มี Night Vision นะครับ โอเค ก็เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหาอะไรตีก่อน จะกินอะไรดีเนาะ จะตีอะไรดี หา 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 มันหายไปไหนหมดวะ ที่ต้องการไม่เห็นจะมี โอเค เจอแกะครับ มากินแกะดีกว่า โอเค นี่ มันมีความสามารถพิเศษนะครับ ก็คือทำให้แกะบินได้ครับ ก็คือเวลาเราจ้องหน้ามันนะครับ มันจะทำให้สิ่งของนั้นลอยไปในอากาศครับ เนี่ย แบบนี้ครับ เนี่ย แบบเนี้ย แล้วทำไมลอยแค่นี้วะ เฮ้ย ตายครับ นี่ เดสมอลโล เดสมอลเล่ โอเค แล้วก็ชุดนี้เอออย่างที่เห็นเมื่อกี้ระเบิดได้ครับ ตีพื้นเท่านั้นครับ นี่ ระเบิดได้เลยครับ โอ้ยลั่น โอ้ย มันลั่น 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 โอ้ มันลั่นครับ มันลั่น ปัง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  โอ้ยตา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 ย แหลกแหลก อือหือ นี่ บินไปซะ โอ้โห แรงมากครับ จ้องหน้า จ้องหน้า จ้องหน้าไปแล้ว โอ้โห ยังกระเทพอะไรนะ ที่จ้องหน้าเป็นหินนะ อันนี้จ้องฮะ จ้องหน้าแล้วบินครับ โอเค ไหนไหนไหน จ้องไปเลย โอ้โห แหลก โอ้โห พอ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  โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนลงนะครับ อ่า โอเค ก็นี่ครับ จะสอนลงนะครับ ก็นี่ครับ ให้โหลดไฟล์สองไฟล์นี้มาครับ คืออันแรกอันนี้ครับ ก็คือไฟล์ mod อันที่สองก็คือไฟล์ texture pack นะครับ โอเค แล้วก็ให้ออกไปเข้า Block Launcher ครับ โอเค แป๊บหนึ่งเครื่องช้า เอา โอเค เข้า Block Launcher ครับ อ่า ก็รอสักแป๊บครับ เครื่องผม <laughs> ช้าหน่อย โอเค อ่ะ ก็นี่ครับ กดไขควงครับ กด Launcher Option โอเค ก็กด Texture Pack ครับ กดเปิดก่อนก็ได้ อ่า แล้วก็กด Texture Pack กด Select กด Download นะครับ หาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาก็คือไฟล์ Texture Pack นะครับ เนี่ย อาร์ พี จี Craft Texture Pack zip นะครับ กดไป โอเค ให้มันได้แบบนี้ครับ อ่า แล้วกด back แล้วก็กดเปิดตรง Enable Mod พี อี Script Support นะครับ โอเค แล้วกดไปครับ แล้วก็กด Import Local Storage อันแรกนะครับ แล้วก็กดหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับ ไฟล์ mod ที่เป็น .js นะครับ เนี่ย อาร์ พี จี craft js อ่า โอเค กด back ครับ back โอเค แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งครับ อ่า ให้มันทำการคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรซะหน่อยครับ โอเค อ่า โอเค ได้ละ กด play เลยจ้า อันนี้ดีกว่าเนาะ โอเค นี่ครับ ก็แค่นี้ครับ ก็ได้ละ เนี่ย อ่า ก็ลองทับ help ดูก็ได้ อ่า เผื่อมันอาจจะไม่มี เผื่ออะไรแปลกๆเนาะ ทับ help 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 นี่ก็ K N I G H T เนี่ย แค่เนี้ยก็ได้แล้วครับ โอเค อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย